อันนี้ก็พอน้องคนหน้าก็ได้มอบหมายให้แล้วเด้อเนาะ
ขอบใจเด้อ
เออ
ได้
อืม
ก็สี่พันก็สี่พันห้าร้อยบาทเนาะ
แม่สี่พันห้าร้อยบาทพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
ดีใจบ่ล่ะ
ดีใจ
คิดว่าว่าสิมีมื้อนี้นะ
อืม
โดย
โอ้บ่คิดเนาะน้องนนท์เนาะ
บ่คิดว่าสิมีมื้อนี้ สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเมื่อสุขุสุคนหรือว่าจะเป็นทางไทยทางลาวหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวาสนา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย วันนี้สาวาสนาก็เดินทางมาหาน้องนุชเนาะวันนี้เนาะ ก็มาพร้อมทีมงานแต่ว่ามาบ่ครบเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มีแต่พอน้องโคน่าบ้านเฮากับสาวาสนา Channel มาสองคนวันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้องพลอยขึ้นก็ยัง อาการขึ้นก็ยังบ่ค่อยดีปานใดก็เลยพักผ่อนก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นหยังเขาก็มาซ้ำเขามาได้เนาะเขามาเป็นสะพานบุญให้ พอหักน้องรถจากต่างประเทศเนาะก็ได้มา มอบเงินเป็นจำนวนเงินกะหนึ่งอันสี่พันกับห้าร้อยบาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขึ้นผากมาจากต่างประเทศให้น้องนดว่าว่าน้องนดน่ะ เป็นเพิ่นหักแพงเหมือนคือลูกคือเต้าเพิ่นเนาะเพิ่นก็เลย อุปถัมภ์คำสู้น้องเพิ่นเนาะเพิ่นหักแพงคือลูกคือเต้าหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะ เขาก็ได้มาเป็นสะพานบุญให้ขึ้นเนาะ ก็ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันก็ว่าน้องนุชสิอยู่หรือบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก่อนจะไปเบิ่งไปส้มก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สาวาสในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวาสได้เฮ็ดคลิป ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกต่อๆไปเนาะ ก็ไปเรื่องไปส้มน้ำกันได้พ่อแม่พี่น้องว่าน้องนุชอยู่บ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อ่าสบายด
มาฮอด สบายดี
น้องนีนท์สบายดีลูก
อ่าน้องนุชเฮ็ดหยังอยู่นี่
จักตอก
จักตอก
จากตกไว้เฮ็ดหยังดีเนาะ
ไม่มันพักกะเรา
โอ้ไม่แม่นพักกับเรา
โดย
โดยโดย
พากันเราคายบ่
โดย
อ้ามื้อนี้ก็ลมเนาะน้องนุชเนาะ
โด ย โดยโดยโดยไม่แม่นพักกับเราบงเราพักกับเรา
โดย ใกล้สิปลงแล้ว
โอ้โดยโดยกำมัดเป็นกำกำไหมน้องนุ่นเนาะ
โดย
อืมจักตอก
กะจักตอกไว้เนาะ
โดย
เวลาหอนยามเนาะมันมันเป็นแล้วก็สิได้มัดเลยเนาะ
อืมโดยโดย
โดย
ป้า มันเสียงลมพัดแห้งเนาะถ้าบ่ได้ยินเสียงน้องนุชก็คือลมพัดลงใต้เนาะตอนนี้เนาะ
ก็เป็น แม่น กะล่มพ่อแม่พี่น้องเลย แม่น เพราะว่าทางเฮาก็บ่มีไม้เนาะน้องว่าเนาะ
โดยบ่มีไม้ก็เลยแบบว่าลมอากาศลมแห้ง
โดย ลมกะแฮงพ่อแม่พี่น้องเลย
โดย
จังไดน้องนุชกลางคืนนอนหลับอยู่บ่ลูก
โดย นอนหลับอยู่
โอ้บ่ได้เมื่อยบ่
บ่
เมื่อยบ่แฮง
โดย
โดยโดยโดย ก็บ่ค่อยเมื่อยปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อาการคือก็ดีขึ้นหน่อยหนึ่งเนาะแต่น้องนุชกะอันนั้นบ่น้องนุชกินข้าวแล้วบ่วันนี้นะ
เมื่อยบ่แฮงเพิ่นว่า แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ
กินแล้ว
กินข้าวกับหยังเช้านี้นะ
กินกับ ฮอดชั่วโมง
อ่าแต่ว่ามื้อนี้ยังเนาะตอนเที่ยงนี่เนาะ
โดย
อืมตอนเที่ยงยังบ่ทันได้กินเนาะแต่ยามมื้อเช้ากินได้เนาะงดเนาะ
กินข้าวกินยาเรียบร้อยเนาะ
จากสิบสองนี่แหละพี่น้องก็สิแห้งไปแล้วเนาะ
โดย
ถ้าบ่ได้ยินเสียงน้องเพิ่นก็สิขอโทษขออภัยเนาะ
ขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่า
เอฟ ซี ของเราเนาะ
มื้อนี้อากาศลมเนาะ
แม่นเพราะว่าไมค์เฮาก็บ่มีเนาะตอนนี้ยังบ่ทันได้มีไมค์ทีมงานของเฮาเนาะ
จ้า ยังบ่มีไม้เนาะ
โดยก็เลยบ่ทันได้ยิน บ่ได้ยินชัดเจนปานใดเนาะ
โดย
ก็ยากหรอกเนาะ
เขาก็จะพยายามเบาดังเอาแหละเนาะ
แม่นแม่น
น้องนุชกะ
มื้อใดสิไปหาหมออีกน้องนุช
ไปหาข้าว
แล้วเข้า อ่าไปไปเรือนหนึงจักเทื่อน้องนุชหาหมอนะลูก
เดือนหนึ่ง เดือนละเทื่อ
โอ้เรือนละเทื่อเนาะ
โดย
ก็คือว่าไป ให้ไปต่อยาบ่หรือว่าไปเช็คทุกเดือนบ่ลูก
ไปต่อยา
โอ้นึกว่าเช็คแบบ
ที่ว่าไปกวดแบบนี้นะลงหรือบ่ลงแบบนี้นะน้องนุชไม่ได้ยังไม่ได้กวดป่ะ
แม่น อ๋อบ่ได้บ่ได้เพิ่นบ่ได้เช็คคืนบ่
บ่ เพิ่นบ่ได้บอก
อืมเพิ่นบ่ได้บอกเนาะก็มีแต่ต่อยาซื่อๆ
โดย
โดยโดยถ้าว่าไปไปเช็คเบิ่งแบบว่ามันสิขึ้นเพิ่มอีกบ่หรือว่าจังใดนี่ก็น้องนุชต้อง อันนั้นเนาะน้องนุชเนาะ
โดย
ต้องต้องใช้จ่ายค่าใช้จ่ายหลายเนาะ
แท้จริง โดย
อื
โดย
ก็ได้เอาแต่ยาก็ยังสิบ่มีเงินอยู่แล้วเนาะถ้าเช็คเขาก็ได้เพิ่มราคาไปอีกเนาะ
มโดยโดยโดย แม่น จ้าจ้า โดย
ก็บ่ฮู้ว่าลงหรือบ่ลงเขาเอิ้นน้องนุชก็ยังบ่เคยเช็คเนาะ
แม่นแม่นแม่นน้องนุชเพิ่นก็ยังบ่เคยเช็คเบิ่งว่าเอ่อสิกวดคืนบ่หรือว่าจังใดก็ยังบ่เคยเนาะน้องนุชเนาะ
โดย
มีแต่ต่อยามากินเรื่อยๆเนาะ
โดย
เพราะว่ามันดีขึ้นอยู่ว่าน้องนุชหรือว่าจังใดมันก็คลายแน่บ่
ก็ไคแหน่
ถ้าน้องนุชได้รับประทานยาที่ว่ารักษาได้เข้าไปได้เนาะก็คลายแน่
โดย
อืมก็สิอาการเมื่อยก็สิลดลงเนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดย
ถ้าอากาศเย็นแบบนี้อยู่สบายบ่ล่ะ
ก็อยู่สำบายแหน่หน่อยหนึ่ง
อืม
สบายแน่นึงเนาะ
อาอากาศร้อนแน่อยู่ยากบ่
โดย
โอ
เพิ่นจะอยู่ยากเหือเพิ่นเห็นบ่มื้อนั้นเนาะแต่มื้อนี้เพิ่นก็จะบ่มีเหือปานใดเพราะว่ามันอากาศจะลมเมื่อเย็นมื้อนี้
้โดยโดยโดย แม่นแม่น แม่น มื้อนี้อากาศลมๆมื้อนี้เนาะ
น้องนุชบ่ได้เมื่อนอนเรือนบ่คืนนี้
มา
อืม
เมื่อนอนเรือนเนาะคืนนี้เนาะ
โดย
อันกำลังเมื่อแต่คืนนี้บ่ว่ามื้อวะ
บางมื้อเมือ โดย
เมื่อนอนคนเดียวนี่แหละ
เมือนำน้อง
เมื่อกับน้อง
มันมีน้องเนาะ
บ่ได้นอนนาเนาะคุณเนาะย่างเมื่อบ่น้องนนท์เวลาเมื่อ
โดย
โอ้ไกลแล้วนี่ย่างเมื่อนี่
ย่างข้ามห้วยเมื่อได้เนาะ
สองสามกิโลไปยักไปฮอดเรือนเนาะ
<laughs> น้องนุชก็ขี่รถบ่ได้เป็นบ่
ขับรถ
แต่น้องเพิ่นก็ยิ้มได้อยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
ขับรถบ่เป็น
อาจสิบ่ค่อย ก็ยัง เพราะว่าน้องเพิ่นได้รับประทานยามั้งเนาะ
เพิ่นกินยาได้บ่เช้านี่
โอ้ก็เลยแบบสดใสขึ้นเนาะ
โดย
สดใสกว่ามื้อนั้นเนาะแต่มามื้อนั้นนี่โทรมให้พี่น้องเลยเนาะมื้อนั้นน่ะ
แม่นแล้ว
ทางน้องเพิ่นก็โดอันนี้คือว่าถ้าได้กินยานี่ก็สิฟื้นโตขึ้นเนาะ
ดีขึ้นเนาะ
แม่น จังใดก็ขอให้น้องนดกินยาให้ตรงเวลาเนาะ
โดย
กินยาให้ตรงเวลาก็คือบ่ให้คิดมากอะเนาะ เนาะ
โดย
เจ้าคิดมากบ่แต่ละมื้อคิดมากบ่
ก็คิดอยู่
เกิดหลายคิดเรื่องอย่างนอนล่ะ
คิดเรื่องบ่มีเงิน
โอ้เรื่องเรื่องพยาธินำเนาะ
โดย
เรื่องพยาธินี่ที่ว่ามันเกิดขึ้น
โดย
บ่มีเงินปัวแบบจักสิปัวแบบไรติเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โดย
บ่มีเงินปัวเป็นคิดนำพยาธิเพิ่นเนาะว่าพี่น้องเนาะ โอ้จังใดก็บ่ให้คิดเนาะน้องนดเนาะเนาะ
โดย
ทีมงานเขาก็เป็นกำลังใจให้เนาะ
ก็ แม่น ทีมงานและก็ทั้งพ่อเจ้าจากต่างประเทศนำเนาะ
พ่อเจ้าก็เป็นกำลังใจให้คือกันเพิ่นก็เพิ่น
โดย
เพิ่นก็เป็น
เคยเบิ่งน้องนุ้ยและน้องนุชอยู่ได้นี่
กำลังใจให้เจ้าอยู่เนาะ ก็ขอให้อ่าลูกสาวของพ่อเพิ่นสู้ๆเด้อน้องนดเด้อ คือขอให้
โดย
ดีขึ้นดีวันเนาะ สู่ให้ดีกว่ามื้อเนาะ ว่าซั่นซะ
โดย
ทางพ่อเพิ่นก็รอชมหน้าลูกสาวอยู่เลยแหละป่านนี้ <laughs> โดย
<laughs>
ทางทีมงานของเฮาก็ถ้าเห็นน้องนุชยิ้มได้ที่เฮาก็ดีใจเนาะน้องละเนาะ
ดีใจน้ำเนาะสบายใจเขาก็มาถ่ายคลิปก็สบายใจ
แม่น แม่น เฮาก็สบายใจเนาะ
โดย
แต่มาเห็นน้องนุชมาซึมเศร้าเนี่ยเฮาก็ บ่ฮู้จังใดนะคือสิเศร้านำเพิ่นเนาะ
<laughs> คือบ่ม่วนไปเรื่องเนาะ
แม่นก็คือเพิ่นสิอันมีหยังของในหัวอกหัวใจเพิ่นเนาะ
โดย
แต่มื้อนี้ก็น้องนุชก็ได้อ่าโอ้ลมพูดจาอย่างตอบอย่างสบายเนาะ
โดยเพิ่นก็มีความสุขดีอยู่เนาะตอนนี้เนาะ
คือว่า แม่นแม่น แม่น ก็คือจิตใจของเพิ่นก็ได้รับประทานยาแล้วเนาะ
โดย
ร่างกายของเพิ่นก็คือสิดีขึ้นเบิ่งนะ
โดย
ก็เลยโอ้ลมกับเฮามียิ้มแย้มได้มื้อนี้เนาะ
<laughs>
แต่มาวันก่อนนะโอ้ยน้องนุชซึมเศร้าเพราะว่าบ่รู้ว่าสิคิดหาเงินไป
ชื่อยาเนาะ
ซื้อยาเนาะน้องนุชเนาะ
โดย
อืมโดยโดย คือตอนนี้เนี่ยน้องนุชเพิ่นก็มีแล้วก็ ยิ้มได้พี่น้องเอ้ย
<laughs> มีคนหักแพงขึ้นเนาะมีพ่อหักกะหักแพงขึ้นขึ้นก็ดีใจได้เนาะ
แม่น โดย แม่น อันนี้ก็ได้ถ่ายทำให้ ถ่ายทางพ่อฮักเพิ่นจากต่างประเทศให้พี่น้องเลยเนาะก็
โดย
ได้รับชมเนาะเพิ่นก็คือสิดีใจแอบยิ้มอยู่แล้วแหละเนาะ
โดย
<laughs> โดยอ่ามามื้อนี้ก็ได้มี รางวัลให้น้องนุชมื้อนี้เนาะ
โดย
อ่าจากอ่าทางพ่อเพิ่นพุ่นแหละจากต่างประเทศเนาะพ่อฮักเพิ่นเนาะ
โดยพอหักขึ้นได้โอนเงินมาให้น้องนุชเนาะ
โดย แม่นโอนเงินมาให้น้องนุชให้น้องนุชซื้อ ยาเนาะ
ซื้อยาไปหาหมอหาหยังได้เนาะ
ซื้อยา ซื้อยาหาหมอน้องนุชเลยเนาะแต่ต่อไปนะทางพ่อฮักนะบ่ให้น้องนุชคิดมากเนาะ บ่ให้คิดมากเพราะว่าโรคนี้นะมันรักษาได้น้องนุชเลยเนาะ
โดย
โดย
ก็สิบ่ให้คิดเนาะ
ถ้าเขาคิดหลายมันก็สิโทรมไปเนาะมันก็สิเฮ็ดให้เป็นพยาธิรุมเร้าเข้ามาเนาะน้องเนาะ
แม่น เอาไว้ น้องคนหน้าก็ได้ อ่ารับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับน้องวาดพ่อแม่พี่น้องกันเนาะ
โดย
ก็ทั้งให้ทั้งอ่าพ่อฮักทั้ง ต่างประเทศเนาะเพิ่นอยู่ไต้หวันพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
โดย เป็นอยู่ไต้หวันเนาะ
โดยอยู่ไต้หวันก็มื้อนี้ก็มาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะก็สิได้มอบเงินให้น้องนุชเนาะ
โดย โดย
เพราะว่า ให้เพิ่นสบายใจเนาะให้ได้เห็นกับมือกับ
โดย ให้ได้ฮอดมือน้องนุชเนาะ
อันนั้นเพิ่นเนาะ โดยให้น้องมือน้องนุช
เราก็ได้มาเป็นสะพานบุญให้เป็น
แม่น ก็จำนวนห้าพันเอ้สี่พันห้าร้อยบาทน้องว่าได้
โดย
โดยจำนวนเงินเนาะก็สี่พันห้าร้อยบาทเนาะน้องนุชเนาะ อันนี้ก็พอน้องคนหน้าก็ได้มอบหมายให้แล้วเด้อเนาะ
โดย ขอบใจเด้อ
โดย อืม
ก็สี่พัน ก็สี่พันห้าร้อยบาทเนาะ
แม่สี่พันห้าร้อยบาทพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
ดีใจบ่ล่ะ
ดีใจ
คิดว่าว่าสิมีมื้อนี้นะ
อืม
โดย
โอ้บ่คิดเนาะน้องนุชเนาะ
<laughs> บ่คิดว่าสิมีมื้อนี้เนาะล่ะ
อืมก็แสดงความดีใจน้องนุชหลายเนาะทางทีมงานของเฮากันเนาะ
ทีมงานเราก็ดีใจนำเนาะถ้าน้องนุชได้เราก็ดีใจนำเนาะ
แม่น น้องนุชเพิ่นก็เว้ามาออกให้พี่น้องเอ้ยก็สิอาจสิตื่นเต้นเนาะตื้นตันมากให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> ตื่นเต้นเพิ่นว่าบ่คิดว่าสิมีมื้อนี้เพิ่นว่า
โดย โดยแม่น
อื้อหือ
ทางน้องเพิ่นก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ฮอดมือน้องเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะน้องเพิ่นก็ได้รับแล้วเนาะ
แม่น แม่นก็น้องก็น้ำตาคลอเบ้าเด้อ
โอ้ <laughs>
ทางพ่อเพิ่นเนาะ <laughs> ก็ ขอให้เพิ่น ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นก็ได้ล่ะ บอก เออแม่น เฮียหนึ่งสองสามอ่ะน้องนด ขอบคุณขอบคุณพ่อแน่ลูกล่ะ
ขอบคุณขอบคุณพ่อหลายๆเด้อที่เมตตาน้อง
อืมนั่นแหละ
โดย
โดยโดยก็
น้องนุชเพิ่นก็ได้ขอบใจแล้วเนาะ
แม่นเพิ่นก็ได้ขอบคุณขอบคุณพ่อที่จากประเทศนอกเลยเนาะ
ใจหลายๆ
โดย
น้องนุชเพิ่นก็คือสิดีใจหลายพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
เด้อที่พ่อเมตตา
โดย
ทางพ่อเพิ่นได้ยินก็คือสิ นอนแอบยิ้มอยู่แหละป่านนี้ <laughs> โดยโดย
<laughs> น้องนุชก็ได้ ไว้เก็บไว้ซื้อยากินเนาะน้องเนาะ
แม่น แม่น
โดย
ก็ ต่อไปกับหอยน้องนุชคิดมากเนาะเพราะว่าโลกอันนี้นะ
บ่ให้คิด
อ่าถ้าเราคิดมากมันก็สิทรุดโทรมลงไว้เนาะน้องนุชเนาะ
โดย
แต่ให้คิดน้อยๆพอถ้าว่ามีเรื่องหยังก็อ่า
โดย
แชทหาลุงจันทร์ได้เนาะ
ปรึกษาเนาะหรือว่าปรึกษาพ่อแม่เจ้าก็ได้เนาะ
แม่ปรึกษาพ่อแม่ก็ได้หรือว่าปรึกษาอ่าทางทีมงานหรือว่าสาวาสนาก็ได้พอน้องคนหน้าก็ได้เนาะเพราะว่ามีแม่นระบายไล่พี่น้องก็ยินดีที่จะว่าที่รับฟังเนาะ
โดย ปรึกษาระบายออกได้เนาะ โดย
ทางการรับที่ว่าน้องเพิ่นก็ เพิ่นป่วยว่าซั่นๆเนาะ
โดย
อันนี้ก็ เพราะว่าเฮาก็บ่ถือสาถือสาอยู่ได้แหละเนาะ
โดย
อ่าแต่น้องนุชก็ดีใจน้องนุชหลายๆเนาะ มีมามื้อนี้เนาะ ตื่นเต้นบ่น้องนุช
ตื่นเต้น
อืมตื่นเต้นเนาะ มื้อนี้ก็สิยิ้มได้แน่พี่น้องเลยเนาะ
โดย
ยิ้มออกหวานๆนิดนึง
<laughs> มีความสุขดีเนาะ
โดย โดยมีความสุขขอให้น้องนุชหายไวๆเนาะ
โดยหายไว
แม่น หายไวเศร้าไวๆเด้อน้องนุชเด้อเพราะว่าเพิ่นสิได้แข็งแรงเนาะก็สิ
โดย
โดย
ได้ อ่าอยู่ต่ออีกเนาะ
ได้ไปหาเงินหาคำก็ได้เนาะขึ้นกกำลังอนาคตขึ้นกำลังสีนั่นเนาะวันขึ้นหากสีใหญ่พ่อแม่พี่น้องเลย
แม่นหาเงินหาคำเนาะ แม่น แม่นแม่นแม่น
อยู่สิบแปดปี
โดย
ยังมีอนาคตอีกไกล
แม่นอยู่ ก็น่าสงสารเพิ่นอยู่เนาะเบิ่งแล้วดีๆแล้วก็ได้จังได้น้องวาดเฮาเนาะ
โดย กะได้โอ้ร่มกับน้องนุชกะหึงตืบโดนหน้านอนพอน้องคนน่ะ
โดยโดย โดย
เฮาก็จะได้ขอตัวเดินทางเมื่อบ้านหน่อยเนาะน้องนุชเนาะมื้อนี้มันก็อากาศลมเนาะ
โดย
ก็หนาวๆนึง
แม่นอากาศลม เว้าก็สิบ่ค่อยได้ยินปานใดมื้อนี้เนาะ
กะ สิบ่ค่อยได้ยินเนาะไม่เฮาบ่มีเห็นได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะ
โดย
อาจสิให้อาจสิลาน้องนุชได้เนาะบัดนี้เนาะ
แม่นลาน้องนุชก่อนสบายด
สบายดี
น้องีนุชโดย
ล่ะ กะโอ้ร่มกับน้องนุชกะ มาสู่นานเลยเนาะกะอาการน้องนุชกะ ได้กินยากะสิดีขึ้นนิดหน่อยนึงเนาะมื้อนี้เนาะน้องนุชกะอารมณ์ดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะเฮาก็มามอบเงินให้ขึ้นเป็นสะพานบุญให้น้องนุชเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ได้ ถึงมือน้องนุชแล้วน้องนุชก็ได้ดีใจแล้วเนาะ ทีมงานเฮากะสิได้ ขอตัวลาแล้วบัดนี้สวัสนากันเลยเพราะว่า หนาวเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ลมอากาศลมเย็นๆมื้อนี้เนาะ กะสิได้ร่ำลาแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าสวัสดิ์ว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ จะได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี